สาเหตุที่เราเรียกว่ากระทงรักโลกก็คือเราสามารถใช้เป็นวัสดุที่เป็นธรรมชาติ สามารถที่จะย่อยสลายได้ จะมีพวกจุลินทรีย์ต่างๆ ที่ไปช่วยบำบัดให้น้ำมีความสะอาดขึ้นใสขึ้น ลดภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อกระทงสำหรับวิธีการทำนะครับ หลังจากที่เราได้ท่อนกล้วยมาแล้วนะครับ เราจะทำการหั่นให้เป็นแว่นความหนาประมาณ4เซนติเมตรจะนำมาเป็นตัวของกระทง จะนำเอาฝักของกระถินมาทำเป็นกลีบของกระทง พับโค้งขึ้นมาในลักษณะที่เป็นริบบิ้นหรือเป็นบัวก็ได้ ให้เราดูส่วนที่เป็นก้นของฝักขยับเข้ามานิดนึงหักไม้จิ้มฟันเป็น2ชิ้น ปักลงไปในฝักกระถิน ตัดส่วนที่เป็นขั้วฝักกระถินออก ปักลงที่ฐานที่เราเตรียมไว้ให้ส่วนที่เป็นฝักกระถินเนี่ยยื่นออกไปประมาณครึ่งหนึ่งจีบกระทงชิ้นต่อไปต้องเอาชิดกันมันจะได้ดูสวยงาม ซึ่งเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ1รอบ จะทำ2รอบใส่ช่องว่างของรอบแรกที่เราทำไปแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องบูชาใส่ไว้ตรงกลาง จากนั้นก็เป็นดอกไม้สำหรับการบูชา ถ้าเกิดเราอยากได้ดอกไม้ที่มันมีความสวยงาม ก็สามารถที่จะใส่ดอกไม้เข้าไปได้ด้วย ประโยชน์ของการทำกระทงจากวัสดุในสวนหรือเป็นวัสดุอินทรีย์นะครับ สามารถที่จะทำเองได้ทำได้ง่าย โดยอาศัยวัสดุต่างๆ ที่มันมีอยู่ในสวนอยู่แล้วมาทำนะครับสำหรับต้นกล้วยนะครับ ถ้าเกิดการย่อยสลายขึ้นมาจะทำให้เป็นอาหารของพวกปลาพวกสัตว์น้ำเป็นแหล่งของจุลินทรีย์ ช่วยในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียการย่อยสลายสารแขวนลอยต่างๆ การทำกระทงจากวัสดุในสวน ถือว่าเป็นการช่วยในเรื่องของการสร้างความสามัคคีในครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็ก ให้เด็กมาฝึกทำแล้วก็ฝึกใช้สมาธิ ฝึกใช้ของที่มันมีอยู่ในสวนเอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับกระทงรักโลกจากวัสดุในสวนวิธีนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เรามีเทคนิคการทำกระทงรักโลกจากวัสดุในสวนมานำเสนอนะครับสาเหตุที่เราเรียกว่ากระทงรักโลกก็คือเราสามารถใช้เป็นวัสดุที่เป็นธรรมชาติ สามารถที่จะย่อยสลายได้ ก็คือเขาจะเป็นอาหารปลาอาหารกุ้งต่อไป นอกจากนั้นแล้วนะครับเมื่อเกิดการย่อยสลาย ตัวนี้ก็จะมีพวกจุลินทรีย์ต่างๆ ที่ไปช่วยบำบัดให้น้ำมีความสะอาดขึ้นใสขึ้น ลดภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อกระทงนะครับสำหรับวัสดุที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือต้นกล้วย สามารถที่จะใช้ต้นกล้วยที่มีขนาดที่เหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยที่เราตัดเครือแล้วนะครับหรือถ้าเกิดต้นกล้วยมันแน่นจนเกินไปเราก็สามารถที่จะตัดออกแล้วก็นำมาทำกระทงได้ ต่อมาก็จะมีฝักของกระถิน นอกจากนั้นแล้วนะครับก็จะมีไม้จิ้มฟัน ตัวนี้เราจะนำมาเย็บกระทง มีเครื่องที่เป็นเครื่องบูชาสำหรับการทำกระทง จะประกอบไปด้วยเทียน1เล่มธูป3ดอกแล้วก็ดอกไม้1คู่ ส่วนเครื่องมือเราก็จะมีกรรไกรกับมีดนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ หลังจากที่เราได้ต้นกล้วยมาแล้ว หรือท่อนกล้วยมาแล้วนะครับ เราจะทำการหั่นให้เป็นแว่น จะมีความหนาประมาณ4เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้เราจะนำมาเป็นฐานหรือเป็นตัวของกระทง ก็จะสามารถที่จะลอยน้ำได้ดี ถ้าเกิดเราอยากได้กระทงที่มีความใหญ่ ก็สามารถที่จะใช้ต้นกล้วยที่มันมีลำต้นขนาดใหญ่สำหรับต้นกล้วยนะครับ ถ้าเกิดการย่อยสลายขึ้นมาจะทำให้เป็นอาหารของพวกปลาพวกสัตว์น้ำนอกจากนั้นแล้วนะครับ ต้นกล้วยยังเป็นแหล่งของจุลินทรีย์ช่วยในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียการย่อยสลายสารแขวนลอยต่างๆ ในส่วนที่เราเรียกว่ากาบกล้วยเนี่ยจะมีช่องว่างที่อากาศสามารถที่จะอยู่ได้ ตัวนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นกล้วยเนี่ยลอยน้ำได้ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเอาฝักของกระถินนะครับมาทำเป็นกลีบของกระทง เราจะพับโค้งขึ้นมาในลักษณะที่เป็นริบบิ้นหรือเป็นบัวก็ได้ จะหักไม้จิ้มฟันเป็น2ชิ้น ปักลงไปในฝักกระถิน ให้เราดูส่วนที่เป็นก้นของฝักนะครับ ขยับเข้ามานิดนึงประมาณ1เซนติเมตรพอ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเสียบเข้าไปเลย จากนั้นให้เราใช้กรรไกรนะครับตัดส่วนที่เป็นขั้วฝักกระถินออกเพื่อที่จะง่ายในการเรียงชิ้นต่อไปเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยให้เรานำไปปักลงที่ฐานที่เราเตรียมไว้ให้ส่วนที่เป็นฝักกระถินเนี่ยยื่นออกไปประมาณครึ่งหนึ่งก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นชั้นรอบนอกนะครับเราจะทำให้รอบก่อนจีบกระทงชิ้นต่อไปต้องเอาชิดกันมันจะได้ดูสวยงามนะครับซึ่งเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ1รอบสำหรับวิธีการเลือกฝักกระถินเพื่อที่จะนำมาทำเป็นกลีบดอกของกระทงเราควรที่จะเลือกในส่วนที่ยังไม่แก่จนเกินไปเพราะว่าตัวนี้จะพับง่ายแล้วก็ไม่มีการฉีกขาดนอกจากกระถินแล้วเรายังสามารถที่จะหาเอาวัสดุที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกใบตองหรือจะเป็นพวกกาบไม้ไผ่อย่างนี้ก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นดอกกระทงได้หรือจะเป็นพวกใบข่าใบว่านต่างๆหรือเป็นขมิ้นพวกนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันสามารถที่จะนำเอาวัสดุที่มีอยู่ในสวนอยู่แล้วมาประยุกต์ทำได้ทุกชนิดนะครับหลังจากที่เราปักฝักกระถินไป1รอบเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ซึ่งในวันนี้เราจะทำ2รอบหรือจะทำหลายรอบกว่านั้นก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นกระทงที่มันใหญ่ขึ้นมันจะได้ดูสวยขึ้นนะครับซึ่งวิธีการทำนะครับเราก็จะทำเช่นเดียวกันกับรอบแรกที่เราทำเราจะไปใส่ช่องว่างของรอบแรกที่เราทำไปแล้วก็คือเราจะขยับเข้ามานิดนึงแล้วก็ปักลงระหว่าง2ชิ้นนะครับมันจะเข้าไปทดแทนช่องว่างกำลังดีก็คือเราจะปักไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราทำกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะใส่เครื่องบูชาโดยปกติถ้าเป็นกระทงเราจะใส่ไว้ตรงกลางเราอาจจะมีการตัดแต่งพวกธูปพวกเทียนนิดนึงนะครับเพื่อให้มันเหมาะสมกับขนาดของกระทงเราด้วยจะเสียบลงตรงกลางเลยนะครับแล้วต่อไปเราก็จะใส่เทียน1เล่มนะครับ จากนั้นก็เป็นดอกไม้สำหรับการบูชาเราอาจจะใช้ดอกไม้สีขาวอาจจะเป็นดอกพุดซ้อนนะครับดอกมะลิดอกอะไรก็ได้ที่เป็นดอกไม้บูชานะครับใส่1คู่ถ้าเกิดเราอยากได้ดอกไม้ที่มันมีความสวยงามเราก็สามารถที่จะใส่ดอกไม้เข้าไปได้ด้วยตัวนี้เป็นชวนชมมันจะทำให้กระทงของเรามีสีสันมากขึ้นนะครับ สำหรับเทคนิคการเก็บกระทงนะครับหลังจากที่เราทำเป็นโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราอย่าเพิ่งใส่เครื่องบูชาแล้วก็ดอกไม้ที่จะเป็นเครื่องตกแต่งต่างๆตัวนี้เราสามารถที่จะเก็บใส่ถุงพลาสติกแล้วก็สามารถที่จะเรียงกันได้หลายชั้นด้วยเก็บได้เป็นวัน2วันเลยนะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะนำไปลอยหรือนำไปขายไปจำหน่ายนะครับเราค่อยใส่เครื่องบูชาเข้าไปเพราะว่าตัวนั้นมันจะเหี่ยวได้ง่ายสำหรับประโยชน์ของการทำกระทงจากวัสดุในสวนหรือเป็นวัสดุอินทรีย์นะครับสามารถที่จะทำเองได้ทำได้ง่ายโดยอาศัยวัสดุต่างๆที่มันมีอยู่ในสวนอยู่แล้วมาทำนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อกระทงแล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยให้ท่านสามารถประกอบกระทงและขายได้ในเทศกาลลอยกระทงต่อไปวัสดุที่นำมาทำเนี่ยเป็นวัสดุอินทรีย์สามารถที่จะย่อยสลายได้ง่ายเป็นอาหารของพวกสัตว์น้ำต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นกุ้งพวกนี้นะครับช่วยปรับสภาพน้ำให้มันมีจุลินทรีย์มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมันจะใสขึ้นและที่สำคัญเลยนะครับยังช่วยให้เราเนี่ยประหยัดงบประมาณในการซื้อนะครับลดภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อกระทงเพื่อที่จะไปลอย ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการทำกระทงจากวัสดุในสวนนะครับถือว่าเป็นการช่วยในเรื่องของการสร้างความสามัคคีในครอบครัวนะครับโดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็กชอบลอยกระทงนะครับให้เด็กมาฝึกทำแล้วก็ฝึกใช้สมาธิฝึกใช้ของที่มันมีอยู่ในสวนเอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับสำหรับท่านที่มีฝีมือมีแนวคิดที่แปลกใหม่นะครับก็สามารถที่จะทำเป็นรายได้เสริมก็ได้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางหรือหนึ่งไอเดียสำหรับการทำกระทงกระทงรักโลกจากวัสดุในสวนวิธีนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ